องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นเจ้าภาพประชุมสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเดอะปรินเซสอุดรธานีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาวิชาการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือคณะกรรมการสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสมาคมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าร่วมประชุม การจัดการประชุมครั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสาธารณะการบริหารงบประมาณและอื่นๆให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องให้แก่ผู้บริหารประธานสภาและบุคลากรสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทั้งนี้ให้บุคลากรสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องกับกฎหมายและระเบียบใหม่ๆ ซึ่งทั้งนี้นะครับ ต้องถือว่าการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องกันกับการประชุมสภาท้องถิ่นแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคของงานกิจการสภาอย่างถูกต้อง
สมาชิกพี่น้องประชาชนในภาคอีสานนะครับมาเที่ยวงานหวังว่าการจัดงานในวันนี้จะสร้างสารสัมพันธ์อันดีนะครับโยงใยครั้งหนึ่งในงานพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับขอบคุณครับ
ส่วนจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้น